สวัสดีครับผมเดี๋ยวจะมาสัมภาษณ์พี่อานนท์นะครับวันนี้พี่อานนท์เอารถเข้ามาทำวันนี้พี่อานนท์เปลี่ยนเพลาลอย
ครับ
พี่อานนท์ถามหน่อยได้ไหมครับพี่ทำไมพี่ถึงเลือกเปลี่ยนเพลาลอยครับพี่
ครับ เพราะว่าเพลาเดิมมันรับน้ำหนักไม่ไหว เพราะว่าผมเคยเพลาหักมาสองรอบแล้ว
อ๋อ เคยเพลาหักมาสองรอบเหรอครับรอบนั้นจำได้ไหมว่าบรรทุกประมาณสักกี่ตันครับพี่ที่มันหัก
ใช่ครับ ผมโดยทั่วไปก็จะบรรทุกประมาณสี่ตันนะ
สี่ตัน
ครับผม
ก็คือปกติพี่อานนท์ใช้รถนี่ก็คือในการเอ่อวิ่งงาน
อ่าใช่ครับ ผมก็คือว่าเราวิ่งผักเข้าสี่มุมเมืองครับ
อ๋อ อ๋อวิ่งผักเข้าสี่มุมเมืองแล้วตอนนั้นที่เกิดเหตุการณ์เพลาหักคือมันเป็นยังไงครับพี่
ครับ อ่า มันหมายถึงว่า มันหักเพราะว่า อ่าก็น้ำหนักมันอาจจะเยอะแหละแล้วก็ก็เพลาหักแต่ก็ดีที่มันไม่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 คว่ำมันแหละแค่นั้น
อ๋ออันนี้คือมันเกิดเหตุบนท้องถนนเลย
อ่าบนท้องถนนครับ
คือขับขับอยู่แล้วก็รู้สึกว่าแบบเหมือนท้ายมันสะบัดไหมพี่หรือว่าไง
ก็คือหักโป๊ะเลยหักก็ร่วงเลย ร่วงปุ๊บก็ลากไปเลย
อ๋อ แต่ไม่มีใครเป็นอะไร
แต่ไม่มีใครเป็นไร
โอ้โชคดีมากนะครับพี่
ครับเพราะว่า
แล้วสองรอบเลยครับ
สองรอบครับตอนแรกก็ตอนแรกก็หักข้างซ้ายก่อนแล้วก็มาหักข้างขวาคราวนี้ก็ ก็เลยว่าไม่ไหวเพราะว่าใช้เพลาเดิมไม่ไหวแล้วเราก็เลยต้องเปลี่ยน
อ๋อ แสดงว่าไอตอนที่มันหักรอบแรกคือพี่เปลี่ยนเพลา
อ่าเปลี่ยนเปลี่ยนเพลา
แต่ว่ายังใช้เพลาเดิมอยู่แต่แค่เปลี่ยนเส้นใหม่
ยังใส่เพลาเดิมใช่เปลี่ยนมันเปลี่ยนเพลาข้างอ่ะครับ
อ๋อเปลี่ยนเพลาข้าง
อ่ามันเป็นเพลาข้างต่อไง มันก็หักหักที่คอหัวดุมแหละก็หัก
อ๋อ อืม
แล้วเราก็เปลี่ยนใส่ใหม่แล้วก็ใช้มันก็หักอีกข้างหนึ่งท
ครับ
ีนี้เราก็เลยว่าไม่ไหวแล้วเราต้องเปลี่ยนแล้วแหละ
รอบนี้ก็ตัดสินใจเปลี่ยนเป็นเพลาลอยไปเลยน่าจะจบจบกว่าใช่ไหมครับพี่
ใช่ ใช่ครับเพราะว่ามันอันตรายด้วยพูดจริงแล้ว
อืม อ่าครับผม
ที่เราโชคดีที่มันเราไม่ได้เป็นอะไรครับ
อ๋อนะครับอันนี้ก็เป็นเหตุผลที่พี่อานนท์นะครับเลือกที่จะเปลี่ยนเพลาลอยแล้วพี่รู้จักร้านราคุดะนี่ได้ไงครับพี่
ก็ทางอ่า เฟซบุ๊ก
อ๋อเห็นใน Facebook
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับแล้วทำไมพี่ถึงเลือกมาเปลี่ยนกับร้านเราครับพี่
ก็อ่า ก็ดูรีวิวแหละเอาจริงๆเราก็ดูรีวิวว่าเออมันดีตรงที่ว่าอ้าวมีเบรกมือ
อ๋อดูรีวิว
อ่าตั้งอ่ามีเบรกมือตั้งได้อะไรได้เงี้ยเพราะว่าเพราะว่าเพลาลอยรุ่นก่อนๆมันจะไม่มีเบรกมือ
อ๋อมีแบบเอ บี เอส อ่า อ๋อก็คือต้อง
เพราะเรามีพี่ก็มีรถอีกคันหลายคันอยู่
อ่าครับ
ก็คือเป็นเพลาลอยสมัยก่อนมันจะไม่มีเบรกมือ
อ๋อก็คือต้องตัดส่วนนั้นทิ้งไปเลย
มันก็ ใช่ต้องตัดส่วนนั้นทิ้งไป
แต่อันนี้ก็ยังใช้งานได้อยู่ใช่ไหมครับพี่
อ่าครับ
ขอบคุณมากนะครับพี่
ครับผม
ที่ให้สัมภาษณ์นะครับก็ยังไงเดี๋ยวดีไม่ดียังไงเดี๋ยวรอฟังรีวิวจากพี่นะครับ
ครับผม ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวรีวิวให้ครับ
โอเคได้ขอบคุณมากครับขอบคุณครับผม
ครับ